บางครั้ง โลกมันเสียงดังเหลือเกิน จนเราไม่รู้จะพึ่งใครดี พระพุทธเจ้าสอนว่า ใจที่สงบ คือที่พึ่งที่แท้จริง เพราะต่อให้รอบตัววุ่นวายแค่ไหน แต่ถ้าใจนิ่ง คุณก็ยังหาที่พักได้เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องหนีไปไหนไกล เพียงหลับตา หายใจเข้าออกลึกๆ คุณจะพบว่ามีที่พึ่งอยู่ในใจเสมอ อยู่ให้ได้จริงๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณเหนื่อย ลองพักใจด้วยความสงบสักครู่ แล้วคุณจะพบพลังที่แท้จริงซ่อนอยู่ในความเงียบนั้น อย่าลืมกดติดตาม มูฟจัง ไว้นะคะ มูฟจังจะคอยอยู่ตรงนี้ เป็นเพื่อนให้คุณทุกวันนะคะ